สิมาทดสอบเด้อมื้อนี้ว่าได้ส่ำใดบุ พัดแต่มาเรียนไปลำอยู่นี่จนเป็นปีแล้วเด้จักไปลำแนวใดบ่ฮู้เลย จักไปลำแนวใด น่ะก็เลยสิให้เพิ่น มาลองลำเบิ่ง โอ้ยข่อยสิเอากลอนผู้หญิงเฮ็ดหยังต้นเอ้ย กลอนผู้ชาย ผู้หญิงข่อยลำก็ได้ มื้ออื่นก็สิเปิดเทอมแล้วอยู่ม.6 แม่นบ่
แม่นครับ
อยู่ม.6 ถามอยู่ม.6 โรงเรียนอำนาจเจริญ ศิษย์น้องเด้นี่ <laughs> เรียนอำนาจเจริญเด้ เอาได้ก่อนใดแน่เฮ้ย ลุกขึ้นลำสู่ฟังเบิ่งก็ได้ บ่แม่น มันวือๆเข้าอยู่บ่บ่ได้ฟัง พัดลมไหม
เอาเลยบ่ครับ
เอาเลย
เอา
เอาสดๆเท่านี้ละสักก่อน
ก่อนเอาก่อนไหว้ครูนะครับ
เอาก่อน ได้ก่อนใดไล่มาเบิ่ง
โอ้ เอาแล้วจังว่าสาธุสา
คือบ่โอละนอ
ธุ โอละนอ
<laughs> ลืม
เอาแล้วจังว่าสาธุ สาธุ สาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
มันสาธุมันเหมือนเจ้าไปเล่นเสียงหลายโพดหมองซา น่ะมันก็เลยไหลไง
ครับ
เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังโลด
เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ว่ากุกุสันทังอริยเมตตยังล้วนแต่นอพุทธังจงมาปกมาบาง จงมากังมาเลื่อม ย่ำลำ รอ โอ้ยละน สวยแล้ว แม่นว่าคุณนายแม่นว่าเด้อนายแล้ว10 นิ้วกราบกลมพนมใส่เนื้อเสียนผู้ข้าเลี้ยนน้ำคู่สุอันมาแล้วคู่นั้นคือเดินละแม่นดวงแก้วดวงแก้วที่มีแววเลื่อนเลือนสิทธิ์ขอย่อยกขึ้นละเมอน้อมใส่เสียนบ่ในยังบ่เพียน บ่เพียนกะเรียนบ่ทันเห็นคู่ก็เป็นคนสอนสุตอนเรียนรู้คู่เป็นคน สอนข้า สอนข้ากอกาก็ไก่สิทธิ์บ่หูตัวใดคู่เป็นผู้ซอยสี ซอยสีดีใดสุอันนอกจากนั้นการขีดหรือเขียนสิทธิ์กะเรียนน้ำคู่จนอ่านเป็นเขียนใดคู่เป็นคน สอนให้ สอนให้แนวใดคู่สู่อย่างสี่หนทางให้ข้าวิสาได้เสตัวดีและสัวคู่กะคอยเพียรสอนหวังให้สิทธิ์ของตนได้ดีมีนาขั้นสิทธิ์ใด ดีมาคู่เป็นผู้สอนสีกะเมใจสมซื่นบ่ได้หวังแนวอื่นหวังแต่เพียงอยากให้ลูกศิษย์ได้เด่นดีผู้ข้านี้ขอระลึกถึงบุญผู้ข้านี้ขอระลึกถึงบุญคุณอาจารย์วงเดือนคุณอาจารย์สุภาพรผู้สั่งสอนเพื่อนหูสาธุเด้อคุณผู้ข้าและขอย่อเมื่อวานถวายก่อนฟอนหำลูกสิลำอยู่นี่มาสี่สองทางมาเนียบทางและระวางทางเสียงสำเนียงบทก่อนก่อนจ่าหรือว่า เขามาสู่ศัตรูมาแข่งให้มาแย่งลิมหลิงผู้สิงขาหาลำอ้อเลือลำพร้อมพังพ้นคู่ให้มาสู่มาสักดังคำวอนวายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในโลกกากวยมาเยอะลิงลำคุณพระพุทธพระธรรมถึงพระสงฆ์พังพร้อม พังพร้อมขอน้อมมัสการถึงเจ้าที่เจ้าบ้านเจ้าบ้านพร้อมพังเทวาเทวดาอินพรหมให้ซอยสู้โตข้าเทวบุตรสนาเทวดาสันสีกับแม่เจ้า ธรณีพญาคดหนักหนาเงากำทินใดสิ่งอยู่น้ำต้นไม้นหมู่อาหลักมเหสักเลิกเมืองให้ซอยสู้นำอยู่ให้มาดูเริ่มแจ้งการแสดงก่อนแอวแนวดีๆเลื่อนล่ำให้มากำลำแง่ง
ลืมน้ำลายซะก่อน
พอเด้อพอ เด้อแม่คอยสมมาตรแม่นคือซื้อเลือยศปรากฏในเด่นแดดแฟนปัตภีพือลำเบิดคืนอย่ามีลา
น้องคือจังน้ำลายหลายนี่เว้ย
อย่ามีลาดึกมาอย่ามีลอยไฟฟังขาน้อยไว้ลงโอโอนำว่าสิซ้ำออกตาว่าแขนฟังเสียงแค้นก็จะมีทางลาให้มาไปนำขาคู่กันลำลองคนฟังนั่งลองเห็นพร้อมมาดีณบัดนี้ได้เลิกมีใช่ ณบัดนี้ได้เลิกมีไส้ให้มาไปเด้อแค่แงนเสียงเลียงนิ้วเสียงลำเดียวผู้เสียงแค้นเล่นเตหายาแม่ข้างนี้หัวยุ่มเซลานผู้อยู่บ้านนวลเงียงหูฟังผู้อยู่บ้านนวลเงียงหูฟังอีมาลึงตึงต่างอย่างลงเฮือนแล้ว เท่าทั้งนี้กันยินดีพร้อมพังพ่อใหญ่กำละอ้อไว้ลงยอดหามวยแม่ยายสวยเขี้ยวหมากลืมค่ายแม่สวยเขี้ยวหมากลืมค่ายเอามือบ่ายหำล้านมามันอยากสีแขว สาวฟังแล้วจะขอแนวมาบ้านผัดมาเมื่อหอดบ้านโอ้ยหลงเดาใส่ฟ้าโอ้ยหลงเดา ใส่ ฟ้า
คือจังน้ำลายลายนี่นะ
แม่น
คือจังล่ำแล้วน้ำลายข้าน้ำลายนี่มันคือจังสีแขนน้ำลาย เออ
เวลานั้นพูด
เสียงดีอยู่แต่ว่า เหมือนล่ำแล้วมันยังทางถึง มันยังบ่ทันได้ถึงเขาความล่ำนะ บางความเจ้ายัง มันปวดเกินไปนะ ให้เสียบปั๊บเสียบปั๊บเวลาล่ำ เอาล่ำไม่เบิ้งสิบอก แล้วแม่นว่าคู่ แล้วสิบนิ้วกาบพนมใส่เนื้อเสียงโลกาเรียนนำผู้สู่อ่านมาเรียนผู้นั้นคือเด้อละเป็นดวงแก้วที่มีแววล้นเลือนสิเสียบปั๊บ ปั๊บบ่ต้องไปทาบ่ต้องไปทาข่วมนะบางเทื่อ มันจดเกินไปมันก็เลยบ่ม่วน มันไปทาจังหวะทา จดเสียบ แม่นว่าคุณนายแนวสิบนิ้ว กราบอารมณ์ใส่เนื้อเสียงผู้ขาเรียนนำคู่สู่อ่านมาแนวคู่นั่นคือเด้อละแผ่นดวงแก้ว ดวงแก้วที่มีแววล้นเหลือที่ก็ย่อยกขึ้นละมือนอมใส่เสียงบอนใดยัง บ่เพียนเรียนบ่ทันเดียวคู่ก็เป็นคนสอนสู่ตอนเรียนดูคู่เป็นคนนะ อันนี้เจ้าต้องบักก่อนนะเจ้าคู่เป็นคนสอนขามันก็เลยเป็นบ่มวนไง เสียบปั๊บเสียบปั๊บเสียบจังหวะเลย ขึ้น เอาไหมเอาไหมเบิ้ง
เป็นมา คุณได้ เป็นมา เด้อได้
แล้วสิบนิ้ว
กับผม กับผมพนมใส่เนื้อเสียงผู้กาเรียนนำผู้สุอันมาแล้วคู่นั้นคือเด้อละแม่นดวงแก้วที่มีแววล้นเหลือสิทธิ์ก็ย่อยกเกินเมื่อน้องใส่เสียง
บอลได้ยังสิ จึ๊บจึ๊บบอลได้ยัง บ่เพียเรียนบ่ทัน
ผู้ก็เป็นคนสอนสู่ตอนเรียนรู้
ผู้เป็นคน
สอนข้าก็กาก็ไก่สิบบ่หูตัวใดผู้เป็นผู้สอน
เสียดีไรสู่อัน
นอกจากการ เขียนสิทธิ์ก็เรียนนำผู้จะอ่านเป็นเขียนใดผู้เป็นคนสอนให้
แนวใดสู่ยาเห็นไหมสอนให้แนวใดสู่ยาสีหนตั้งให้กาวิชาใดใส่ตัว
ดีและสัวผู้ก็คอยเพียรสอนหวังให้ศึกของตนได้ดีมีนะขั้นสิทธิ์ใด ดีมากผู้เป็นผู้สอนสีก็มีใจสมเสริญบ่ได้หวังแนวอื่นหวังแต่เพียงอยากให้ศิษย์ได้เห็นดี ผู้ข้านี่ขอระลึกถึงบุญคุณอาจารย์วงเดือนคุณอาจารย์สุภาพรผู้สั่งสอนเรียน สาธุ
เด้อคุณครู
แล้วก็ย่อมือไหว้ถวายก่อนก่อนทางลูกศิษย์ลำที่นี่มาสี่สองทางมาแนบทางในระหว่างทางเสียงสำเนียงบทก่อนก่อนจะลือว่าเขามาสู่ศัตรูมาแก่ให้มาแย่งลำลิง
สิ่ง
ข้าหาลำอ้อเดินลำ
เห็นปะอ้อเลือดนะอ้อเลือดดำ สิ่งข้างหาลำอ้อเลือดดำ อ้อเลือดดำพร้อมพำคุณ
ให้มาสู่มาสักดังคำคนมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในโลกาสวยมาเยอะยิ่งคุณพระพุทธพระธรรมถึงพระสงฆ์ฟังขอน้อมมาสการถึงเจ้าที่เจ้าบ้านพร้อมพังเทวาเทวดาอินพรหมซอยสู้โตกาเทวบุตรสั้นเทวดาสั้นสีกับแม่เจ้า ธรณีพญาพุทธนาคน้ำเงากำดินไหนสิงอยู่น้ำต้นไม้มันหมู่อาหลักมเหสักเลือกแห่งซอยสู้น้ำ
มเหสักลักเมือง
มเหสักลักเมืองซอยสู้น้ำมาดูเรื่องแจ้งการแสดงฟอดแอวแนวดีเดินลำมากำลำแทงพอเด้อพอเด้อแม่ขอให้สมมาตรแม่ไปซื้อเลืออย่าปรากฏในดินแดงแผ่นปัตตภี ลำเบิดคืน
อย่ามีลาเดี๋ยวมาจะมีรอย
ลำเบิดคืนอย่ามีลาเด้อมาอย่ามีรอยไปฟังกะน้อยลงโอ้
ลำ
ที่ซ้ำออกคาว่าแค้นตั้งเสียงแค้นก็อย่ามีดังหลักให้มาไปนำขาคู่กันล้อมล้อมคนละฟังนั่งรอเห็นความพอดีณบัดนี้ได้เลิกมีใช่ให้มาไปเด้อแค้นเงียนเสียงเลียง เสียงลำเสียงแค้นแล่นแท้ให้แม่ข้างนี้หัวหนุ่มใส่หลาน
อยู่บ้านนอนยังหูฟัง ใส่ลาน
ผู้อยู่บ้านนอนเงียบหูฟังอีมาเดินตึงต่างอย่างลงนั่นแล้วแถวท่านนี่กันยินดีพร้อมพักคอยกำล้อโอ้ยลงย่อถามมวย
แม่ใหญ่
สวยเกี่ยวหมากเรื่องค่ายแม่ใหญ่สวยเกี่ยวหมากเรื่องค่ายเอามือใบหำล้านมาเป็นยาสีแก้วสาวฟังแล้วจะขอแนวเมื่อวาน หอดบ้าไปลงเด้าใส่ฟ้าลงเด้าใส่ฟ้า
เขาลำจึบจึบจึบ เห็นบอกชุ่มบวกกันล่ำก่อนเก่งๆนะ เอาที่ล่ำประมาณเนี่ยเสียงเจ้ามันดีอยู่เด้มันขวดมันไง ล่ำไปล่ำเพลงนะล่ำเป็นแน่ที ล่ำมวนไปเรื่อย ล่ำให้มันเต็มปากเต็มขวดเวลาล่ำมันเหมือนยังว่าท่านได้เต็มปาก ทางออกมาเลยเห็นบอกอภินันท์หน่อยนะเป็นหยังก็คือไป มันล่ำเต็มข่วงมันล่ำเห็นว่าจึ๊บจึ๊บจึ๊บตามจังหวะมันลงมันกระมวลบานเป็นตะฟ้อนเวลาเฮาล่ำตอนเฮาล่ำบ่เป็นตะฟ้อนมันก็บ่ม่วนถึงแม้ว่า ล่ำอยู่กูได้ล่ำซื่อๆน่ะนะล่ำเป็นกับ ล่ำได้กับล่ำเป็นบ่คือกันเด้ ล่ำได้คำว่าล่ำได้ ก็คือกูล่ำจังไดก็ได้ประมาณนี้นะแต่ว่าล่ำเป็นนี่ติล่ะ ล่ำเป็นนี่คนที่จะล่ำเป็นนี่มันน้อย นั่นอยู่กับขึ้นอยู่กับการฝึกฝนเบิดแล้วคนเสียงดี ดีขี้ขลาดบ่เฮ็ดหยังคือเก่า อีหลีมาสามเทื่อก็ยังได้สามยังได้คือเก่าอยู่บ่ทันได้ไปไสมาไสบ่ มีหยังเกิดขึ้นก็มี มันอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ อันไหนก็ได้ จังว่า คันเฮาขยันขยันเฮ็ดท่องก่อนลำก็ถ่ายลงอะจ้ะ ท่องก่อนลำ คำว่าท่องเฮาก็บ่ทันได้ได้แม่นบ่ล่ะเฮาก็ อยาก มีชื่อเสียงมี คำว่าธามธนานี่มาจากไสธามธนาสายรักนี่ล่ะ เขาลำเป็นบ่เขาฮู้จักลำบ่ คนเขาก็สิเข้ามาฟังคอมเมนต์เฮาตั่วเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องสร้างตัวตนของเฮาขึ้นมา เฮ็ดหยังน่ะไล่โลดบ่ต้องย้านอันนี้ เฮาท่องก่อนลำ ท่องก่อนลำให้พี่น้องฟังบ่ทันได้ได้เด้อว่าซั่น เป็นจั่งใดน้อคอมเมนต์กันมาได้ อย่าพันว่ากันเพราะว่าเฮาบ่ทันได้เฮาท่องแม่นบ่ล่ะ เราต้องหาความเว้าเว้าไปนำนี่ล่ะการเว้าในโซเชียลนี่มันสิสอนให้เฮาเว้าเป็นนำเดะที่แรกมันสิเป็นเขินๆดอก มันสิบ่กล้าเว้าแต่พอเว้าไปเว้ามาก็สิรู้จักเว้าบัดนี้นะ รู้จักเว้ารู้จัก ว่า ก่อนใดอีก